สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งวิวชิวๆนะคะ วันนี้พามาเที่ยววัดสุมนทรา อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เรามาดูภายในวัดกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพามาดูบริเวณในศาลาวัดที่ เก็บพระพุทธรูปไว้ให้เรากราบไหว้กันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ใครที่อยากเข้ามาเที่ยวหรือว่าเข้ามากราบไหว้นะคะ มาได้เลยค่ะ ไกลจากอุดรธานีร้อยกว่ากิโลนะคะ วิ่งรถชั่วโมงครึ่งนะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม
ครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ซองไว้
สวยงามมากเลยนะคะ
ใส่แก้ผมใส่ซองวางไว้ เฮ้ยเราใส่ซองวางไว้ไหน อันนั้นไงแม่ใส่ซองวาง
เดี๋ยว ถวายให้
ครับ
เขียนชื่อหรือยังไงนะ
เขียนไปแล้วครับแม่
ค่ะ
โอ้ องค์นี้สวยงามมาก
ฝากแม่ถวาย
องค์นี้สวยงามมาก สวยจริงๆค่ะองค์เนี้ย โอ้ อยากดูใกล้ๆจ้ะ สวยมากเลยค่ะองค์เนี้ย โอ้ สวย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  เนื้อแบบนี้สวยมาก นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่สลักด้วยหินนะคะ โอ้ สวยสวย
ทางนี้ไปเลยยัง
ยังไม่ได้ไปเลยค่ะคุณแม่ เพิ่งจอดรถค่ะ
ค่ะ เดินไปก็ได้ เวลาลงจากเขาก็เดินไปเล่นก็ได้
อ๋อค่ะ
ห้องน้ำก็อยู่ทางนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พอดีว่าจุดประสงค์ก็คือมาที่นี่ทีเดียวเลยค่ะแม่ หลวงปู่ทวด สาธุ สาธุ หลวงปู่ทวดองค์นี้ก็สวย โอ้ สวยงามมาก สาธุ สาธุ สาธุค่ะ องค์สวยๆทั้งนั้นเลย ใครที่อยู่แถวๆนี้หรือว่าที่อยู่ทางไกลนะคะ อยากมาเยี่ยมชมหรืออยากมาสักการะบูชานะคะ แวะมาได้เลยค่ะ แวะมาเลยนะคะ สวยงามค่ะ วัดถ้ำสุมนทรา สวยงามค่ะ แวะกันมาเที่ยวเยอะๆเลยนะคะ มีคุณแม่ใจดีค่ะ เฝ้าอยู่ตรงนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็แวะเข้ามากันเรื่อยๆค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวขอพักเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปภูเขาแล้วถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ คนที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ